Vlad and Niki.
อืมอืม อืมอืมอืม มาสิไปกันเถอะมาสิ
โอเคไปเลยฮะ
ไปกันไปกัน เฮ้ยเฮ้ย
ว้าวผมรู้แล้วล่ะครับ
โอเค เจ๋ง ไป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 
เดี๋ยวฉันจะตามจับเธอเองฮะเฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิ
หยุดไม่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 หยุด
อ่า ไม่นะเธอ เฮ้ย สวัสดีครับครับครับโอเคฮะ พอรู้แล้วล่ะ อ่ะฮะอ่ะฮะ โอ้ เย้ไปเลย Hmm.
ไม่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  อืมฉันมีความคิดแล้ว
อ่าฮะ เสร็จแล้วค่ะ
ดีมาก
Oh yeah. Oh, no. โอ้พื้นเป็นลาวาหมดแล้ว อ้า ช่วยด้วยช่วยด้วย ฮ่าอ้า ช่วยด้วย
โอ้นิกกี้ต้องการความช่วยเหลืออือหือโอ้
อ้าอ้า
ฮัลโหล นักดับเพลิงมาช่วยแล้ว ฮ่าฮ่า
Oh yeah. ยูฮู ของอยู่นี่ ลาก่อนเจ้าลาวา ขอบคุณนะวลาด
ด้วยความยินดีนิกกี้ อืมก็ดีนะ แล้วเธอล่ะอืมใช่ใช่ อือฮึ หืม โอ้ เดี๋ยวไปนะ อืมเลือกอันไหนดีนะ โอ้ตำรวจละกัน ตำรวจมาช่วยแล้ว
Oh yeah.
อ้า โอ้โอ นี่สวัสดีจ้า
ป้ายนี้บอกว่าห้ามทิ้งขยะ
โอ้ขอโทษนะจ๊ะ ค่าปรับสิบเหรียญครับ โอเค ขอโทษนะ ยูฮู รื่นรื่นเจ๋ง
อ่า โอ้ย ผมต้องไปหาหมอช่วยด้วย Oh yeah. ช่วยด้วย
โอ้นิกกี้ต้องการความช่วยเหลือ อืม เลือกอันไหนดีนะ คุณหมอ ทาดา คุณหมอมาช่วยแล้ว ยูฮู
อ้าว yeah สวัสดี
เกิดอะไรขึ้น
ขาผมเจ็บครับ
ฉันมีอะไรจะให้ อาฮ่า ขอมือหน่อย
ขอบคุณนะวลาด
ด้วยความยินดีนิกกี้ นี่คริส ฉันตัวเล็กมาก นายจะพาฉันไปไหนเนี่ย